สำหรับในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไป ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ NASDAQ เองก็ยังสามารถปิดบวกได้ด้วยเช่นเดียวกัน ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ในช่วงเช้านี้นั้นเขาก็ เริ่มมีการย่อตัวลงมาแล้วเหมือนกันนะครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กที่สามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกในวันพุธไปได้โดยได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและก็หุ้นกลุ่มพลังงานอย่างไรก็ดีครับนักลงทุนนั้นยังคงให้ความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางและก็จับตาข้อมูลแรงงานของสหรัฐในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งก็จะรวมไปถึงตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือที่เรียกว่า non-farm payroll ครับ นักลงทุนนั้นติดตามสถานการณ์ในตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดเลยนะครับหลังจากอิสราเอลได้ประกาศว่าจะโจมตีอิหร่านเพื่อตอบโต้อิหร่านที่ยิงขีปนาวุธจำนวนมากโจมตีใส่อิสราเอลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนะครับไม่สนับสนุนให้อิสราเอลนั้นโต้ตอบอิหร่านด้วยการโจมตีฐานที่ตั้งโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านและก็เรียกร้องให้อิสราเอลดำเนินการอย่างพอเหมาะพอควรครับ รายงานล่าสุดนะครับระบุว่ากลุ่ม Islamic Resistance นะครับในอิรักซึ่งก็เป็นกลุ่มติดอาวุธชาวมุสลิมนิกายซีอะห์และก็ได้รับการสนับสนุนจากทางอิหร่านก็ได้ส่งโดรนโจมตีเป้าหมายหลายแห่งในอิสราเอลครับ แน่นอนครับว่าสถานการณ์สงครามนั้นยังคงดำเนินการต่อไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าตลาดจะเริ่มมีการขานรับกับผลกระทบบางส่วนแล้วเพราะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าดัชนีหุ้นในตลาด Wall Street เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงทำโลใหม่นะครับแต่อยู่ในช่วงของการปรับฐานรวมไปถึงตัวของดัชนีหุ้นในตลาดยุโรปด้วยครับผมอันนี้ก็เป็นการสะท้อนอย่างหนึ่งนะว่า ตลาดนั้นยังคงรอคอยปัจจัยตัวใหม่ไม่อย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับเราคงเห็นราคาทองคำเนี่ยปิดตัวปิดราคาขึ้นเกินกว่า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ไปแล้วก็เป็นได้เหมือนกันดังนั้นนะครับนักลงทุนครับถ้าจะบอกว่าตลาดไม่เล่นข่าวเลยเกี่ยวกับเรื่องของสงครามก็ต้องบอกว่ายังไม่ใช่เล่นนะแต่เป็นการชะลอเพื่อรอความคืบหน้าก่อนว่าอิสราเอลนั้นจะมีการตอบโต้อิหร่านจริงหรือไม่ ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับคุณผู้ชมครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับก็ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปในวันพุธนะฮะก่อนที่จะเริ่มย่อตัวลงมาจากสถานการณ์นะครับความตึงเครียดในตะวันออกกลางก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งเช่นเดียวกันครับที่หนุนให้กับราคาน้ำมันอยู่ณขณะปัจจุบันนี้นะครับและต้องบอกเลยว่าการจะกลับขึ้นไปนะครับใกล้ๆกับ แปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยคงจะไม่ใช่เรื่องยากถ้าเกิดมีการตอบโต้จากทางฝั่งของอิสราเอลจริงๆเพราะถ้าอิสราเอลตอบโต้เนี่ยนะครับผมทางอิหร่านก็จะใช้สิทธิ์ในการปกป้องตัวเองทำการโต้กลับด้วยเช่นเดียวกันโต้กันไปโต้กันมานะครับราคาน้ำมันราคาทองคำก็จะยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆแต่มันมีข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ คือเวลาที่ทองขึ้นเวลาที่น้ำมันขึ้นจากประเด็นสงครามจะมีอยู่ตัวหนึ่งเลยนะครับที่คนตกใจคือดอลลาร์ครับ Dollar Index นั้น ขยับปรับตัวขึ้นด้วยนักลงทุนครับวันนี้มีนักลงทุนถามผมมาเหมือนกันนะว่าคุณครับเอ๊ะดอลลาร์นี่เกิดอะไรขึ้นครับทำไมช่วงนี้ดอลลาร์เนี่ยแข็งจังเลยครับมันมีประเด็นอะไรหรือเปล่า ต้องขออนุญาตเท้าความก่อนครับทุกท่าน เรื่องราวของดอลลาร์เนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงนะครับนักลงทุนครับผมของตัวเดี๋ยวนะครับสักครู่ครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้มีการพูดถึงนะครับว่าปัจจัยการแข็งค่าของดอลลาร์นั้นมันเริ่มต้นจากอะไรครับพอดีมีนักลงทุนเขาถามมาปัจจัยการแข็งค่าของดอลลาร์นะครับนักลงทุนมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่ยูโรเนี่ยเจอการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไม่ดีครับหลังจากนั้นก็มาผสมกับการที่เจอประเด็นสงคราม และเท่านั้นจะไม่พอนะครับยังมาเจอประเด็นเรื่องของ การเขาเรียกว่าตัวเลขเศรษฐกิจของทางฝั่งอเมริกาที่ออกมาดีในคืนที่ผ่านมาด้วยก็คือตัวเลข เอ ดี พี ครับมันก็เลยทำให้ดอลลาร์แข็งนะแข็งอยู่และก็แข็งต่อไปครับจนทำให้เงินบาทของเราเนี่ยสามารถฟื้นกลับขึ้นมาที่ระดับ สามสิบสาม ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนักลงทุนครับดังนั้นตอนนี้ใครก็ตามที่กำลังจะรอถอนเงินนะต้องบอกเลยว่าโอกาสหรือว่าประตูที่จะเปิดกลับขึ้นไปแถวๆประมาณ สามสิบสามจุดหก สามสิบสามจุดเจ็ด เนี่ยมันมีแล้วนะครับนักลงทุนและถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะสามารถขึ้นได้จนถึงก่อนช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ตุลาคมนี้ครับผมยังไงฝากกับนักลงทุนไว้ด้วยนะนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมดอลลาร์แข็งค่าครับทุกท่าน เมื่อเราเข้าใจในส่วนของตัวข่าวสารกันหมดแล้วนะครับนักลงทุนเราก็จะมาดูในส่วนของตัวประเด็นอื่นๆกันบ้างอย่างเช่นตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้นั้นมีอะไรครับตัวเลขเศรษฐกิจในวันนี้นั้นก็จะเป็นตัวเลขตลาดแรงงานธรรมดาแล้วก็ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่า สามทุ่มยังมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากซึ่งก็คือ ไอ เอส เอ็ม ภาคการบริการครับตัวนี้สำคัญเนี่ยแล้วมีแนวโน้มเป็นอย่างไรครับคุณสำคัญแนวโน้มที่สำนักข่าวแจ้งมาเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นลบกับราคาทองคำนะเขาว่าเป็นลบกับราคาทองคำเพราะว่าคาดการณ์แล้วตัวเลขเนี่ยน่าจะปรับตัวสูงขึ้นกว่าครั้งก่อนหน้าแต่ถามว่าการันตีเลยไหมแน่นอนครับตัวเลขเศรษฐกิจมันก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ภาษาบ้านๆเรียกว่าการคาดเดา ถ้าตัวเลขออกมาชะลอตัวกว่าคาดการณ์และครั้งก่อนหน้ามันก็หนุนให้ราคาทองคำขึ้นได้แต่ก็ต้องพูดดักนะมันจะหนุนทองคำขึ้นแค่แป๊บเดียวระยะสั้นๆเพราะตัวเลขที่ออกแล้วจะหนุนให้ทองคำขึ้นพุ่งทะยานทำไฮใหม่เลยคือตัวเลข พี เอ็ม ไอ ต้องออกมาต่ำกว่า ห้าสิบ เท่านั้นครับถึงจะเป็นการสะท้อนเห็นว่าภาคการบริการที่มีความสำคัญมากเลยของอเมริกาเนี่ยเริ่มมีการชะลอตัวครับนักลงทุนครับนี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดนะฮะขอบพระคุณครับผม ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน ห้า นาที เดี๋ยวนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ ห้า นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะ ใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่ แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับ ในส่วนของการเทรดทุกครั้ง และมันมีเงินคืนกลับมาให้ วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอ ให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับ ถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะ แต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้ว อันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียว เปิดบัญชีให้เรียบร้อย วิธีการเปิดบัญชีนั้น หาดูได้จาก YouTube เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิก ล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับ การที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัว Partner Code ชื่อของผมเองเข้าไป เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับ มันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัส เอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุนร้อยหนึ่งโบนัสหนึ่งร้อยนักลงทุนเทรดพลาด เงินทุนหมดแล้วหนึ่งร้อยโบนัสที่เหลือหนึ่งร้อยยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับ และข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะ ตามอัตราส่วนครับ และโบนัสถอนไม่ได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ Ultra Low ครับนักลงทุนครับ Ultra Low เนี่ย spread ทองคำจะถูก และก็ ฟรี swap ด้วย และข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมากเจ็ดเหรียญต่อหลอตเลย ถ้าสมมติเทรดหนึ่งหลอตในวันนี้วันพรุ่งนี้เงินเจ็ดเหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆแต่ไม่ต้องตกใจนะผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักลงทุนไปเทรดหนึ่งหลอตนะส่วน ultra low ถ้าเทรดหนึ่งหลอตจะได้รับประมาณสามเหรียญครับนี่คือความต่างกัน
เมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้มีการกล่าวถึงนะครับนักทุนครับเกี่ยวกับการเจรจานะฮะเพราะว่าทางฝั่งของเลบานอนเองก็คาดหวังว่าการเจรจาดังกล่าวนั้นอาจจะทำให้ทั้งสองฝ่ายระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะครับผมสามารถกลับมานะครับผมเขาเรียกว่าสมานฉันท์กันได้อีกครั้งหยุด
เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับนักลงทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลยทั้งในมือถือเองและก็ ในคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้แต่มันจะเขียนว่า หากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้วโปรดป้อนที่นี่ถ้าภาษาอังกฤษคือ
ยิงกันเถอะ
Partner Code นะครับตรงนี้สำคัญมากมันคือสิ่งที่ทำให้นักลงทุนที่เทรดกับ
แต่สุดท้ายแล้วก็มีข่าวรายงานออกมานะครับจากทางฝั่งของอิสราเอลครับ
XM นะครับสามารถรับโบนัสได้
เขาบอกว่าสมาชิกหัวรุนแรงในรัฐบาลอิสราเอลปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิงในเลบานอนครับทุกท่าน
กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับซูมอีกนิดหนึ่งให้นักลงทุนได้เห็นชัดๆพิมพ์คำว่า K R U P A O คูเปาหนึ่งสองสามแค่นี้จบครับและนักลงทุน
สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าพันธมิตรสายแข็งใน รัฐบาลขวาจัดของเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอล ปฏิเสธข้อเสนอจากสหรัฐและก็ฝรั่งเศสนะครับที่เรียกร้องให้มีการหยุดยิงเป็นเวลา
ก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับ
ยี่สิบเอ็ดวันในเลบานอนเพื่อให้มีเวลาในการหาทางออกทางการทูต
ใช่ครับจบแล้วครับแค่นี้เลยครับเพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไปอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อยและหลังจากนั้นนักลงทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดใน
เนทันยาฮูนะครับซึ่งออกเดินทางจากอิสราเอลในวันที่ยี่สิบห้ากันยายนเพื่อกล่าวปราศัยต่อสมัชชาสหประชาชาติในนครนิวยอร์ก
เลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่า
ยังไม่ได้ตอบสนองต่อข้อเสนอหยุดยิงของทางฝั่งสหรัฐนะครับ
เอ๊ะ เลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่า
โดยก่อนออกเดินทางเขาได้กล่าวย้ำคำมั่นว่าจะพาชาวอิสราเอลจำนวนหลายหมื่นคนที่อพยพออกจากพื้นที่ชายแดนทางเหนือกลับบ้านให้ได้
มันมีวิธีการตรวจสอบไหมมีสิครับวิธีการตรวจสอบง่ายมาก โดยปกติเวลานักลงทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้น
ทางด้านของคุณเบซาเลสสโมทริชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอิสราเอลก็กล่าวว่ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์นั้นควรจะถูกทำลายและการยอมจำนนของกลุ่มเท่านั้น
เขาจะมี เลขที่ ไม่ใช่มีเลขที่ครับเขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักลงทุนครับ ส่งไปแจ้งกับนักลงทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะ
ที่จะทำให้ผู้อพยพสามารถกลับบ้านได้ครับ
และถ้านักลงทุนนะครับจะได้รับรีเบตเงินคืนจะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับ
นอกจากนี้ยังกล่าวอีกนะครับว่าศัตรูนั้นไม่ควรที่จะมีเวลาฟื้นตัวจากการถูกโจมตีอย่างหนักและก็ไม่ควรมีเวลาจัดระเบียบใหม่เพื่อทำสงครามต่อหลังจากช่วงยี่สิบเอ็ดวันครับ
เขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรมรีเบตอัตโนมัตินะครับแค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่ายๆเลย
นี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามนะครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามทั้งหมดครับขอบพระคุณครับผม
แล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับวิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะนี่เลยครับนักลงทุนครับเวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักลงทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะเห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้อ่ากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับแล้วเวลานักลงทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะเมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆเลยก็ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัสเอ่อตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าผมเทรดน้อยครับแต่ถ้าเป็นของนักลงทุนบางคนอย่างน้องสาวผมเทรดเยอะเขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณแปดสิบเหรียญร้อยเหรียญเลยแต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับฝากทุกคนไว้นะครับขอบคุณมากเลยครับผม